อุ๊ยชุดสีเดียวกันด้วย
นั่นไง
โอ้โห มูเซอร์ ใส่ชุดเหมือนกันเลย
โอ้ยทำตาตีใส่ด้วย
มูเสือจะการลองแล้วนี่นี่นี่
ยิ้มหวาน
นี่นี่นี่
มีใครยิ้มหูใครยิ้มตาด้วย
นี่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  นี่ อะมุยพูดอะไรเลยล่ะ
เอาอะไร
ยิ้มอยู่น่ะ
ไม่ต้องเล่นหน้าขนาดนั้น
เอาไป
พูดไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้
เออ
เออ
เอา
พี่ซาบี
จ๋าเอ้ยรางวัลเขาให้มากินไม่ได้รางวัลกินไม่ได้ไอ้มูเซอร์
อ่ะ
ถึงเวลาของเราแล้ว
อ่ะ
ถ้าเกิดไม่บอกรักตอนนี้ก็ไม่รู้จะบอกรักตอนไหน
บ้า
เอางี้
อ่ะบัวบัว
ฮะ
บัว
พูดอย่าพูด เขาบอกว่าถ้าเกิดมึงตั้งใจพูดคนฟังถ้าเกิดเขารักมึงเขาจะตั้งใจฟังเอางี้เดี๋ยวกูพูดพูดนำมึงพูดตามนะ
เอา
พยายามออกเสียงให้ชัดนะ
เอา
สวัสดีครับ เออ นี่สันนิบาตลูกนกแดกเหรอ
เออ ยุกยิกยุกยิกอะไรไม่รู้
สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อหวัดดีจ้า
โอ้โหมารยาท
เห็นไหมเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
อ่า
กาสลอง
โห จ้า
โอ้โห
นานไปแล้วมึงนานมึงว่ายว่ายนานไปแล้ว
สาธุเธอโอ๊ย
เนี่ย
ง่วง
ง่วง คุยก่อนเดี๋ยวค่อยหลับ
ครับ
กาสลอง
เอา
ทำไมมึงพูดเหมือนลองกองวะ
เอาไปมา
เออกาสลอง
เอา
จะไปไหนเหรอ
เอาอะไรเนี่ยเอาไปทำไมอ่ะ
อ๋อ จะไปธุระ
อ๋อ
อ่า
ไปอุจจาระ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยธุระ
เอาไปไปธุระ
เออ
เอาอย่างนี้
ไอ้
วันนี้มีอะไรจะบอก
ไอ้ บอก
เออวันนี้กาสลอง
เอ้ยเอา
แต่งตัวสวยดี
เอลโอ
เอ้ย
สวยดี
อะไร เหรอ
เอามาดีดิ แต่งตัวสวยดี
เอลไว
อ่าขอบใจนะ
เออ วันนี้
ไอ้
แต่งตัวน่ารักดี
เอล อี
อ่ะฮะ
สวยดี อยากดูดิปัก สวยสวยดี
เอาไว้
เออน่ารักดี
อะไร
แล้วหน้ากาสลอง
อะไร มอง
แก้มแดงแป๊ด
แอบแอบ
เอ้
โอ้
ย
ฮะ
แก้มแดงแป๊ดมึงไปเบรกอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเอางี้เอางี้คนเราเวลาถ้าเกิดพูดไม่ได้เนี่ยไม่ต้องใช้ ไม่ใช้ภาษามือภาษากายแล้วก็ใช้ภาษาหัวใจ
มีอะไรหรือเปล่ามูเซอร์ฮะ
เอางี้ถ้าเกิดพูดไม่ได้มึงร้องเพลงเลย
ฮะ
ร้องเพลงเจ๋งๆร้องเพลง
ฮะ
เออทำไมอ่ะ
อ๋อ
ร้องได้
เอาเบี้ยยี่หรอ
ใช้ใจร้อง
อ่ะปะปะ
นิดเดียวพอ
เอาเบี้ยเบี้ย
โห
มิวสิก
มีนักดนตรี
ขอเสียงประมือให้กับน้องนุหน่อยครับ
มีกระแอมด้วยแสดงว่าเสียงดีนะเนี่ย
ไล่เสียงไล่เสียง
เออ
โอ้โหเกี้ยวโอ้โห โอ้โห นี
แน่มียักหน้าใส่ด้วย
่ยักหน้า หล่อมาก
มาฟังเสียงเพราะๆจากมูเตอร์
อันนั้น
อันนี้อันนี้โอ้โหย
เจ๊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 
มา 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 กระแบ
เพลงอะไร
มา เอา เนว เด เอา
กูจะแปลไงอะ
น้อง
เพลงอะไรวะ
เออบา บา ผู้พา
โอ้สาเสียงไหนวะสามวัยอย่าได้ แง่งอน
เออ
ตัดใจ อย่าด่วนใจร้อนมาฟังพี่ก่อนจะได้ไหม
โอ้โห เป๊ะ
เจ้าก็รู้ รักพี่มีอยู่เต็มดวงใจแล้วจะมางอนวอนอยู่ใหญ่
เดี๋ยว
สาบานให้สัญญามันคง
น้องรู้เลี้ยงชาย
นี่นี่
ปากว่ารักยังดื้อมือไว้แล้วตัวเมื่อไรเป็นต้องลอง
ยักหน้าทำไมวะ
โอ้สองเห็นที่ไม่เหมาะเพียงจะจอง แล้วคงเป็นใครใครก็คงถูกขังกง แม่ลงสู่เว
มิน มิน มอนามามา
โอ้
มอ นามานา จะแกบู
อ๋อเหรอ
อ้าว
นา
โอ้ยให้มา อ่ะ
เฮ้ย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 กาสะลอง
อ่ะ การสลอง
นี่ใบมึงติดเชื้อได้ด้วยเหรอ อ๋อมันบอกว่ามันมันมันชมฮะ
พ่อไม่
ฮะ
พ่อ
ขออีกทีขออีกทีอ่ะ
เกี่ยวเราแบบนี้เลย
นี่
เพื่อ อาปี อาปี เราบัวอาตุบาว่าเอาว่าว่า อา
นั่งดูว่าเรานั่งดูไว้
เออไม่ มาไผ่ ขอกันให้ มาเลย
โอ้ย
มานั่งดูอะไรกันเนี่ย
นี่กูดูอะไรเนี่ย เพลงไหนเกี่ยวงี้เหรอ
อะไร เฮ้ย
แต่มันบอกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอ็ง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 
ลองมันหมาดูรถทับเลยใช่ไหม
เฮ้ยเว้ย
เกี่ยวเออ
โถ มูเซอร์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย เอ้ยอะไร
เตอ
อะไรอะไร
รักรักรัก
เนี่ย
ฮะ
มูเซอร์มันรัก
อะไร
รัก
รัก
รักอะไร
กาสะลอง
กูเนี่ยฟังมึงรู้เรื่องไอ้มูเซอร์ไอ้เวน
อ้าว
แต่ว่า
ชิบหาย
ทีแฟนกู
ไอ้มูเซอร์
โอ๊ย
อ้าว
ยังไงเนี่ย
ไอ้มูเซอร์ไอ้
เราคนก่อนแล้ว
ไอ้มูเซอร์วิ่งไอ้มูเซอร์วิ่ง
โอ้โห
พี่
เฮ้ย
พี่พี่ลีซอเดี๋ยว
โอ้ ยโอ้ยไปไป ไปไป ไป ไปไป heavy heavy heavy
Help me help me บอก
heavy
help me
heavy heavy heavy
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงพูดอะไรเมื่อกี้
heavy heavy
บอก help me help me
แหมเวนเป็นใบ้ยังจะพูดภาษาอังกฤษมึงโดนกู
ว้า เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไอ้มูซะ
ว้าว heavy heavy
พอแล้ว
heavy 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 heavy
เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยวะ
ภาษาอังกฤษกูไม่ชอบพูดภาษาอื่น พูดภาษาจีน กูไม่ชอบไอ้บูเซอร์มึงแกล้งไปกู
จะมึงไงไอ้โอ้ยเชียร์ไปแก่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  เชียร์ไปแก่
พอแล้ว
อะไรนะ
พูดอะไรนะ
เชียร์ไปแก่
เธอไม่เก๋
ช่วยด้วยแก
มึงจะไปไหนก็ไปเลย ไปเลย มายุ่งกับแฟนกู
แพ้หัว
เนี่ยแฟนกู
แพ้หัว
คนนี้เนี่ยแฟนกูเนี่ย
โมโหแล้ว
แพ้หัว
แฟนกู เอ้ย
เป็นหมาไปแล้ว
มึงคนหรือหมาที่มาไก่เขาเนี่ยใจเย็นดิ
โมโหแล้วนั่นน่ะ
โมโห โมโห
โมโหโมโห
โมโหโมโห แพ้กู
ก็แฟนกูเนี่ย
แพ้กู
จะแต่งงานกันพรุ่งนี้แล้ว
โอ้
ไอ้หาคนหรือหมา
ใจเย็นเย็น
กาสลองไปบอกมันสิว่าเราเป็นแฟนกันนะอย่ามายุ่งอย่างนี้
แพ้
เนี่ย เป็นแฟนคนนี้
เจ็บยอม
โอ้ย
ขยันร้องซะด้วย
หัวยอ
อันเนี้ยอ่ะ
มตา หามา
โศก
เฮ้ยโอ้โห เพื่อนเองยังหมั่นไส้เลย
กูรำคาญมึงมากนะ
เฮียเฮีย
เสียใจไม่ต้องร้องเพลงฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าว
อะไรอีกอะ
แพ้ว
ฮะ
ฮะ
แพ้ว
แฟนกู
มูเซอร์ เรื่องเนี้ยเป็นแฟนคนนี้ เรื่องเนี้ย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นแล้วเรื่องนี้ไม่เล่นแล้ว
ไม่เอา
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเลิกเลยเลิกเลย
ไม่ได้ นะไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะ
ไม่
ทำไม
มานี่
ไม่เอาไปไปไป
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
อ่ะ
ว่า
เขียวเขียวเขียวยีไหม
เนี่ย
โอ้ยเขียวเขียวเขียวยีไหม
มันถามว่าเรื่องเนี้ยมันมีเกี่ยวกับกับคนนี้ไหม
อ่ะ
ไม่มี
ไป
ไม่มี
อืม นี่
เฮ้ย
หา
ตกใจ มันจะชี้หน้ามันจะชี้หน้า
อ้าว
ไปเพื่อน
ไปเลย โอ้โห เล่นแล้วกูหายใจหมดเลยกาสลอง
ใจหาย ใจหาย
จะไปถือสาทำไมเล่าพี่ก็รู้ว่ามูเซอร์นะเขาเป็นใบ้เขาพิการเขาไม่รู้เรื่อง
ก็กาสลองเนี่ยดอยผีฟ้าเขาสร้างให้กาสลองมาคู่กับพี่ไม่สมควรที่จะเดินไปจับมือกับผู้ชายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ถ้าเข้าใจก็ดีแล้วงั้นวันนี้ได้เวลาแล้วพี่จะพากาสลองไปที่เจ้าแม่ดอยผีฟ้าไปไหว้เจ้าแม่กันนะ
ไปจ้า
ไปจ้ะ ไป ไปเลยไปรับเมียกันมา
พี่ซอจ้ะ มูเซอร์ มูเซอร์ มูเซอร์
กูนี่ช่วยชีวิตไว้แท้ๆไม่ขอบคุณกูสักคำ
มูเซอร์
เออ
เดี๋ยว
เออ
โอ้โห
เออ
โอ้ยเดี๋ยว มูเซอร์ จะแฝงทำไมเนี่ย
นี่
มูเซอร์
ว้า
เออ
ว
ใช่ เนี่ยกาสลอง มูเซอร์จำได้
เออเออ
แล้วมูเซอร์ก็รู้ด้วย ว่า องค์หญิงอลองทิพย์ ไม่ใช่กาสลอง
ไม่เอา
แล้วทำไม พี่ลีซอถึง จำกาสลองไม่ได้ล่ะมูเซอร์ ฮะ พี่ลีซอไม่มาช่วยเหรอ มูเซอร์ ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆ กาสลองคิดว่า คนที่ต้องจำกาสลองได้ดี ต้องเป็นพี่ลีซอคนเดียวเท่านั้น แต่ถึงวันนี้ กาสลองรู้แล้วว่า คนที่ไม่เคยลืมกาสลอง มีแค่มูเซอร์คนเดียว มูเซอร์ ถึงมูเซอร์จะเป็นใบ้ จะพูดไม่ได้ แต่ว่า หัวใจของมูเซอร์ มันมีแต่ความรัก มันมีแต่ความหวังดีให้กับกาสลองมาตลอดเลย ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยนะ เอาอย่างนี้ไหม กาสลองรู้แล้วว่าความรักของมูเซอร์มันมีค่ามากแค่ไหน ถ้าอย่างนั้น วันนี้เรากลับหมู่บ้านดอยผีฟ้าพร้อมกัน เมื่อไปถึงแล้ว มูเซอร์ไปบอกกับพ่อ กาสลองจะไปบอกกับพ่อ ว่ากาสลองกับมูเซอร์ เราจะแต่งงานกัน
แต่งงาน
ฝันที่เป็นจริงของเจ้ามูเซอร์ครับ
ชัยโย ชัยโยไอ้มูเซอร์ไอ้มูเซอร์ไอ้แต่งไอ้แต่งชัยโย สุดยอดเลย
เออเอ้ยเอามีเมียเว้ย
สุดยอดเลย บอกจะมีเมียแล้วโว้ย
พี่ซาบี
ว่ายังไง
เป็นพยานนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านพร้อมกัน เราไปแต่งงานกันที่หมู่บ้านดอยผีฟ้า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แต่งงานแล้วได้แต่งงานแล้วแล้วตอนเข้าห้องหอฉันต้องไปแปลให้มันไหม
ไม่เอา
ไม่ต้องโอเค
เอ้ย
ที่กาสลองนั้น